โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ quest Daily Quest ที่เร็วและง่ายที่สุดนะครับ ไป ขั้นแรกนะครับ ถ้าทุกคนมีเซิร์ฟเวอร์ วี พี นะครับ เวลามี quest สองพัน point in casual match หรืออะไรพวกนี้ครับ ที่มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เอาแบบ rank match นะ อัน rank match ไม่นับ ต้องเป็น casual match เท่านั้นนะครับ เราจะสามารถทำให้เราก็อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนมาตั้งตั้งค่าเซิร์ฟตัวเองกัน ให้เลือกไปที่ test state นะครับ อันนี้อันนี้เอาเอาเพื่อความง่ายนะครับ test state free for all ห้า minute แล้วก็ default นะครับ แล้วก็เอ้ยโทษที
เออ
ลืม
พี่ชายโอ้
ลืมไปมึงทำอยู่
ไอ้เชี่ย
โอเค แล้วก็เลือกตัวละครที่ต้องทำ quest มานะครับ ก็มาเหยียบ cooldown แล้วก็ทำ quest ได้เลยนะครับ เอ่มแป๊บหนึ่งเดี๋ยว cut ไปวันที่มี quest ก่อนเดี๋ยวลืมไปวันนี้ทำ quest ไปแล้ว โอเคครับทุกคน มา อันนี้ข้ามวันมาแล้วนะครับ พอดี quest เมื่อวานไม่รี มา อันนี้จะมี quest แรกคือเป็น สองพัน point ในด่านธรรมดา กับ quest ที่สองคือเป็นเล่นซันจิ แล้วก็ชนะนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งคู่เลยครับในหมวดไอเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ ก็ให้เราติ๊ก test state free for all ห้าที default ก็กดไปเลยครับ เลือกตัวละครให้ถูกก็หนึ่งซันจิผมอันนี้ โอเค มันเอเดี๋ยว แล้วก็ให้ให้ไวก็ไปหยิบ cooldown เลยก็ได้นะครับ แล้วก็นั่งทำแต้มไปเรื่อยๆ โอเคครับทุกคนพอเวลามันหมดปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่า winner นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งไปกด end อะไรมัน อันนี้กด เอ เอฟ เค ไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ย อันนี้เด้งแล้ว นี่ไงเวลถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มา ก็คือทุกคนเห็นได้ใช่ไหมว่า quest อ่ะมันเด้งขึ้นมาสองอันเลย แล้วก็เออ มีอันนี้เนี่ย อันเนี้ยทำได้เหมือนกันนะครับ win สาม casual match in a row ก็คือเราชนะสามรอบติดนะครับ ส่วนอันนี้คือทำ damage เจ็ดพันห้าร้อย รู้สึกว่า damage เจ็ดพันห้าร้อยไม่มั่นใจว่าทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู โอเคครับทุกคนจบแล้วรู้สึกว่าไอการทำ damage เจ็ดพันห้าร้อยนี่จะไม่สามารถทำเป็นในหมวดเซิร์ฟวีได้นะครับ ก็ต้องเข้าไปเล่นในเซิร์ฟส่วนรวมนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยแม่งกูเกลียดไอ้เหี้ยโร roblox จริงๆเลย โอเคครับทุกคนเราก็เวลร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตทำการสุ่มตัวละคร rebirth ไป ไอเทคเก้าเก้าเลเวลเอาไปเลยครับ ขอได้ไหม โอ้โห
โอ้
โอ้
ตัวดีสามสองตัวเลยนะน่ะเอ้ยเอาจริงโอมาก็ดีนะ
โอมาก็โกง ไม่ได้เว้ย
เอาไงดีครับพี่ชายพี่ชายอยากได้อะไร
เดดาระมัน มันอยากเล่นนะ แต่แบบแต่นิสึมันอยากเล่นกว่าวะ
พี่ชายเอาอะไรดีครับ
โอ้เวลหนึ่งเลย
<laughs> มึงเอาอะไรมาเดนิส
เซนิสึเซนิสึ